สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้พาข่าวสวนแตงอีกแล้วนะครับนี่ เก็บมีดที่ สามที่สี่แล้วนะครับ พวกนั้นบ่ได้ลงให้เบิ่งนะครับ ลงดูร้ายกระยานเบื่อนะครับ <laughs> พามาเบิ่งแตงข้างขาดนะครับนี่ ฝนตกแห้งนะครับ จากบักแตงขึ้นข้างเป็นบักแตง อุ่มเลยนะครับ เป็นบักแตงอุ่ม เหลือแต่เสากระเดกระดานครับนี่ ขาดเบิดแล้วครับพวกนี้ เบิดปัญญาเอาขึ้นนะครับ เอาขึ้นก็ขาดคือเก่านะครับนี่ก็เลย เฮ็ดเป็นบักแตงอุ่มมาเลยนะครับ ฝนก็ตก ทั้งฝนทั้งลมนะครับวันนี้ มันหนักนะครับหนักใบ หนักใบหนักหน่อยขาดนะครับ นะครับพวกที่ เอาเมื่อแล้วหันหกกระสอบนะครับ อันนี้เป็นพวกที่เหลือนะครับนี่ วันนี้อาจสิได้หลายอยู่ครับ เดี๋ยวก็สิรวบยอดให้ฟังตอนถ่ายคลิปคือเก่านะครับ ตัวนี้มันก็ ลักมันหักนะครับนี่ ลักเสาแหลกเขาหัก ใส่ไม้ดามเอานะครับนี่ ครับใส่ไม้ดาม ก็เก็บได้ หามีดแล้วนะครับแตง ฝนมาเหลือให้ก่อนนะครับแตงกำลังสีหน่วยหลายนะครับ หน่วยกำลังสีเพิ่ม เสียดายครับ นี่นะครับเพราะว่า ขาดเสียดายบินมาขึ้นนกเจ้า ปัดสิบ่ได้บินมาไกลก็เซินนี้นะครับ ช่วงนี้แตง งามๆราคากับพ่อไปพ่อมานะครับเจ็ดสิบบาทแต่ว่า มาเสียดายตรงที่ เสือกบนเขาขาดนะครับนี่ ก็เอาซ้ำใดนะครับเฮ็ดจังใด เทวดาบ่ซอยนะครับ <laughs> เดี๋ยวช่วง รวบยอดเดี๋ยวสิ รวบยอดให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมสิขนแตงไปก่อก่อนนะครับนี่ อันนี้ พามากกอกถุงนะครับอันนี้ กอกถุงแตงนะครับ พวกที่กอกแล้วเนี่ยก็ได้ สามสิบถุงแล้วนะครับนี่ ครับสองห้า หก เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถุงนะครับ บัดนี้ก็แม่ค้าน้อยเอาไป สองเจ้านะครับ เจ้าละสามถุง ก็เป็น สามสิบเอ็ดถุงนะครับ บัดนี้ม้วนที่เหลืออยู่นี่นะครับ ที่เทไว้นี่ อีกประมาณเศร้าถุงนะครับ คิดว่าห้าสิบถุงนะครับก็สิได้อยู่นะครับ สำหรับแตงเก็บเทื่อที่หานะครับ เก็บเก็บครั้งที่หา แตงแค่ สิบเจ็ดล่องนะครับ ปลูกป้องหนึ่งบ่เบิดนะครับ แล้วก็พื้นที่หนึ่งไร่บ่ถึงนะครับบ่ถึงพื้นที่หนึ่งไร่ แล้วก็แตงกับบ่เบิดพอป๋องนะครับสิบเจ็ดข้อง แตงนี่แตงล้านนะครับป๋องหนึ่งสิได้อยู่ประมาณ เศร้าเจ็ดเศร้าแปดข้องนะครับ ก็แล้วแต่เมล็ดพันธุ์แต่ละปีนะครับ ที่เขาเฮ็ดมานะครับ ถ้ามันเมล็ดใหญ่นะครับ มันก็ได้บ่หลายนะครับ ประมาณเศร้าห้าเศร้าหกนะครับ เพราะว่าเขาสิสั่งปริมาณกรัมนะครับป๋องละร้อยกรัม นี่ครับ แตงพันธุ์นี่เขาสิดกจังซี่นะครับ แล้วก็เก็บได้หลายเร็วนะครับ พันธุ์ ของบริษัทงอบทองนะครับนี่ ในแตง ตัวนี้เป็นแตงป้องใหญ่นะครับ พวกที่ขาวๆนะครับนี่ ก้นมันตั้งดินนะครับ ก้นเขาตั้งดิน ก็เลยขาวนะครับ ถ้าหน่วยใดที่มันอยู่ เทิงต้นนะครับบ่ได้ถือดินมันหอยอยู่นะครับ มันก็เขียวงามนะครับ นี่แหละครับ แตงพันธุ์นี่นะครับหน่วยเขาสิหลาย แต่ว่าปัญหาคือว่า ถ้าเก็บไปในหน่วยเขาสิบ่ค่อยเสมอกันนะครับ หน่วยมันสิหลายรุ่นนะครับบ่คือของสอนแดงนะครับ สอนแดงหน่วยเขาสิเสมอนะครับ หน่วยขอดเขาสิบ่หลาย แต่ว่าหน่วยเขาสิ บ่ค่อยดกนะครับเขาสิอยู่เก่า ตามที่เคยเก็บได้สิบถุงสินะครับ ก็สิขึ้นไปประมาณสิบห้านะครับ แล้วก็ยี่สิบ ยี่สิบห้าสามสิบจังซี่นะครับ เขาสิบ่บูมนะครับ เขาสิบ่บูมคือพันธุ์งอบทอง งอบทองเขาสิบูมนะครับ เครื่องผมมีดแรกได้สิบแปดนะครับ มีดสองก็ได้ สามสิบกว่านะครับ มีดนี้มันก็ได้ ห้าสิบนะครับนี่ คิดว่านะครับ ต้องรอเบิ่งอีกนะครับช่วงกอกแล้วนะครับเดี๋ยวจะรวบยอดให้เบิ่งให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมกรอกก่อนนะครับจังสี เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิกรอก ให้เบิ่งนะครับวิธีวิธีกรอกนะครับ อ่าตากล้อง ขั้นแรกครับพันถุงลงนะครับนี่ หันลง ถ้าบ่หันแตงเข้าสีเย่นะครับ ก็เอาว่าง นี่นะครับเบิ่งดูดูกลางนะครับนี่ ให้มันอยู่กลางหน่วยแตงสินะครับ ใส่ หาแถวหาหน่วยก็หกหน่วยนะครับมันสิเป็น แตงงาม เป็นแตงงาม ถ้าสี่แถวสิเป็นแตงอีกราคาหนึ่งนะครับ เทคนิคก็คือเอาหน่วยสั่นไว้สองข้างนะครับ ก็เอาหน่วยงามๆพยายามมากดลงนะครับ นี่ละสองสี่ห้า หาหน่วยนะครับ บางก็ ยกบางสีนะครับ ถ้าเขาบ่เอียงไปก็ ผ่านนะครับก็เก็บใส่เลยนะครับนี่ ครับเก็บใส่เลย ชุด กอกแตงนะครับเนี่ย สำหรับผู้ที่ว่า มันปลูกยากกอกยากนะครับ กอกว่ายากนะครับแตงนี่ ถ้าหน่วยเขาเสมอกัน กอกง่ายนะครับถ้าหน่วย บ่เสมอคนละหลุนมันจะกอกยากอยู่นะครับ ที่หูอือที่เนาะ ครับสิเต็มทุ่งเหรอ ค่าเดียวนะครับนี่ นะครับเบื้องตาซิ่ง <coughs> เอกมา ตามตาม โอ้ยสิบเอ็ดโลหลาย หมดตรงเปะตัวนี้ เอา หัดฐานครับ เดี๋ยวว่าถ้า กอก ถุงแล้วจังสี รวบยอดให้ ให้ฟังอีกนะครับ รวมยอดแตงมีดที่หานะครับนี่ แตงที่ให้นี่ได้อยู่สี่สิบหกถุงนะครับ เมื่อเช้าพ่อค้าน้อยเอาไปสามนะครับ เป็น ห้าสิบสองถุงนะครับ แตงร้านมีดที่หานะครับได้ ห้าสิบสองถุงนะครับ ถือว่าหน่วยหลายอยู่นะครับ ส่วนมากธรรมดาถ้าแตง สิบหกสิบเจ็ดหล่องนะครับ คือที่ปลูกคู่เทือนี่นะครับ ก็สิได้บ่เกินสามสิบนะครับ แต่ว่านี่ถือว่าได้หลายอยู่นะครับ ถ้าเฉลี่ยแล้วนะครับ ถ้าป้องหนึ่งนี่ก็สิได้เป็นตันนะครับ นี่แตง บ่ถึงกระป๋องนะครับนี่ มารวบยอดให้ฟังนะครับสำหรับแตงมีดที่หานะครับ นะครับไอ้ พ่อค้านะครับเพิ่นมาซื้อแตงแล้วนะครับนี่รับซื้อถึงสวนนะครับบ่ต้องเอาไปขายเองนะครับ มาซื้อให้ถึงสวนนะครับ เดี๋ยวจะถามเบอร์โทรให้นะครับว่าถ้าอยู่แถว
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงนะครับ เพิ่น เฒ่าแก่ใหญ่ตลาดวรินทร์นะครับนี่ ซื้อของ วรินทร์นะครับไอ้ผู้ที่ใกล้เคียงนะครับ แถวสำโรงแถว อำนาจนะครับ ไปเบิดนะครับ เพิ่นขาใหญ่แฮงนะครับนี่
นี่
ขอเบอร์โทรนะครับ
อ้าว อยู่ในหันบ่มีวะ
ผมก็ลืม
จำบ่ได้วะ
<laughs> ผมก็ลืมเบอร์โทรคือกัน
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
สี่สามสองแปด
สี่สามสองแปดนะครับ
โทรด่วน
สำหรับผู้ที่มีบักพริก บักเขือ บักแข้งรับซื้อทุกอย่างนะครับบอกง่ายๆมันแก้วก็ซื้อนะครับนี่
งานเขาแล้วเนาะ
<laughs> สำหรับผู้ที่ มีผักนะครับ
อย่างทุกอย่าง
มีทุกอย่างนะครับ เพิ่นรับซื้อนะครับ
ตลาดเจริญศรี
ตลาดเจริญศรีกามานะครับ ตลาดวรินทร์ สำหรับผู้ที่ปลูกนะครับก็ โทรสอบถามราคาได้นะครับ ซื้อแพงนะครับนี่ ผมก็ขายให้แต่เฒ่าแก่เพิ่นนะครับ บอกซื้ออยู่บ่ครับ
บ่ต้องก็ได้เด้
บ่ต้อง <laughs> เพิ่นว่าบ่ต้องบอกซื้อนะครับ โทรโทรเอาเลยครับ
ว่าเจริญศรีว่าซั่นติ โอ้ยไปก่อนเด้อกันเด้อ
<laughs> ไปแล้วครับ เฒ่าแก่ใหญ่มาเล่นนะครับ โทรไปก็ถามว่าแม่นเฒ่าแก่ใหญ่มาเล่นบ่นะครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับผม